วันนี้มี FC มาเที่ยว คิดถึงบัวบานมากๆเลยอยากเห็นบัวบานนะ แต่แกกลับไปแกดูช้างแกก็คงจะยิ้มนะ ยิ้ม ว่า มาถึงแล้ว อุ้มบุญ อุ้มบุญก็มาอุ้มบุญอยู่ฝั่งนู้น อุ้มบุญไล่หมาอยู่อุ้มบุญ อุ้มบุญ ไม่ไล่แต่มีตังค์นะ ได้ อ๋อ
อันนี้ชื่อน้องอะไรนะคะ
อุ้มบุญครับ ไอ้ มักหมาจะมามักหมาตัวอื่นด้วย เย้ บักท่องกับมักกันหมดดิบักท่องกับมักนะ อ๋อพวกใส่กันซื้อ เฮ้ย บักปีดสิโดนแล้วหันเนอะ ปีดเตรียมตัวเรื่องปีดอ่ะ เอ้ยหมา เขาเลี้ยงสร้างเลี้ยงง่ายๆนะ จูงหมา จูงหมาก็ได้ช้างไปด้วย มิติใหม่มิติใหม่ เอ้ยพ่อ FC มา เดี๋ยว FC มาลูกต้องทำตัวธรรมชาติหน่อยนะ ลูกต้อง เงียบๆนะลูก <laughs> ลูกต้องนิ่งๆนะลูก ลูกอย่า ดื้อนะลูก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แตะ ไม่รู้ว่าเสียงลมมันจะดังวู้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 อีกไหมนะครับผมไม่อยากไลฟ์สดแล้วนะ ตอนเช้าไม่ใช่ตะเกีย มันไม่ค่อยชัดนะครับ แตะ มี พี่บัวเดินกับ FC เอมิ่งหาย มิ่งหายไปไหล ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดินลูกเดินคนหล่อ น้ำตาใหญ่ หล่อน้ำตาใหญ่ บานนี่เต็มเลยพี่น้อง พอดี FC จะเดินนะครับก็เลยว่าเอ๊ะมันต้องเดินหรอก ไอ มันไกลนะมันไกล แปะ ตัวไหนไม่ไรตัวไหนวะ ฮะ บัวพันธุ์อยู่นี่นะ ไหน บัวพันธุ์อยู่ในข้อไก่ เออใช่ด้วยวะ อยู่ในข้อไก่ เอาบัวพันธุ์มาอยู่ในข้อไก่ เดินไป
ทำหน่อยแล้ว เออทำหน่อยแล้วลูก เออคาบอีกคาบ นี่เลยนะพันวัน
คุณแม่น่าจะดูทุกวันเลยนะ ตั้งใจมาหาแม่บัวเลยนะ คุณแม่แล้วที่นครมีไหมครับ
อะไรนะคะ
ช้างที่นครมีไหม
น้อยค่ะ
มีน้อย
เอาไปเดินเมื่อก่อนนะ
อ๋อ
เอาไปเดินแล้วก็แบบไปขายอ้อยอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับ
แต่ว่าเขาเหมือนกับไม่ค่อยให้อาหารช้าง
อ๋อ เอาอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยเนาะพี่น้อง บัวบอกหลงสาวโบแดงเฮ้ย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  เห็นโบแดงซะแล้ว หัวจัดการเลยหัวจัดการเลยจัดการเลยบัวขึ้นเลยบัวเอาเลยบัว บัว เฮ้ยบัวเลยบัวเลย บัวเลยบัวเลยบัว เฮ้ยบัวเลยบัว บัวเลย ยังใส่ บัวเลยบัว เออ เออ ลูกไส้ข่อยบาลีล่าเด้พ่อน่ะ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  ตอนแงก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 อยู่พ่อน่ะพ่อน่ะโอ้ยบ่ได้พ่อน่ะ เป็นไรเนาะ เอาเตะดินก่อน เออ เอา กูบอกยังบ่ได้เอออาทิหยุดแล้ว หยุดแล้ว ลุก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  ฮะ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผู้สาวแบบเออ ที่กลับไปบอกเก่าขึ้นนี่แหละครับ คลิปควายนี่ต้องติดเหลืองอีกแล้ว แต่ไปตัดออกอีก ไปทางไหนหัว
ป้าเข้ามาทางพี่มาพี่เข้าไปสิ ไปก่อนเด้อเปล่า
เฮ้ยคือยางตัดข่อยล่ะ บน เบรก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  เฮ้ เฮ้ยส้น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  เฮ้ย เฮ้ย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  ตั้งเป็นเหตุสังเกตได้ ไปแล้วให้พี่บัวติดหมาเนาะ ดีว่าผมไม่ติดหรอก ผมนี่เตะเลยพ่อ เพราะกับผมโบฮูเลี้ยงหรอกผมเตะอย่างเดียวเลย ถึงบ้านเราแล้ว อืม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  อืมอืม อโนร้องหาพี่บัวไปไหนไม่ชวนหนูเลย พี่บัวไปไหนคะไม่ยอมชวนหนูเลย หนูคิดถึงพี่บัวจังเลย พี่บัวไม่ยอมชวนหนูเลย หนูก็เครียดเป็นเด้ หนูก็น้อยใจเป็นเด้ ไม่ชวนหนูเลย เฮ้ย ใครแล้วอยู่ตรงนี้นี่ไปเอาหมาคุณหน่อยหมาคุณไปกัดไก่เขาน่ะ อยู่กับเกษตรการน่ะ โอเคครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับสวัสดีครับ